สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลุงมีรถดีๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับ Toyota Vigo ปีจดทะเบียน 2005 ตัว E เครื่อง 2.5 ดีเซล รถบ้านแท้ๆ มือเดียวออกห้าง คานหน้าไม่เคยแตะ ฝากระโปรงเดิม เสาเดิมๆ เครื่องยนต์แน่นๆ เดินเรียบ แอร์เย็นเจี๊ยบ ภายในสะอาด คอนโซลไม่มีแตก เบาะไม่มีขาด กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบาน ช่วงล่างแน่นปึก ยางยังดี สีสวย ภาษียาวถึงปี 68 ขาย 139,000 บาทเท่านั้น ต่อรองได้ รถบ้านราคาชาวบ้าน ดูรถที่อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี โทรหาเลย 083 251 8369 พี่ซิด 095 763 0985 พี่โน้ต รถดี ราคาดี มีอยู่จริงนะพี่น้อง สนใจก็โทรไปเลย ลุงบอกต่อแล้วนะ สวัสดีครับ